สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับนะสวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทั้งหมดทุกคนนะครับ ในหัวข้อของวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ หัวข้อใหญ่นะครับก็จะเป็นการใช้งานอินเทอร์เน็ต ซึ่งในเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตก็จะมีอีก 4 หัวข้อย่อยนะครับ ใน 4 หัวข้อย่อยเนี่ยนะครับ วันนี้ครูขอพูดหัวข้อย่อยที่ 1 ก่อนก็คือเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงการใช้งานนะครับ เราต้องบอกก่อนว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันในยุคของพวกเรานะครับ ในยุคของนักเรียนนะครับ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยก็บางคนก็อาจจะใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ เกือบทุกอย่างในการดำเนินชีวิตแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้านะครับ การอะไรอ่ะ การจ่ายเงินนะครับ การโอนเงินนะครับ การดูหนังฟังเพลงนะครับ หรือแม้กระทั่งการเรียนการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยนะครับ การมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสะดวกสบายเป็นอย่างมากนะครับในปัจจุบัน ทีนี้มาดูความหมายของอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ อินเทอร์เน็ตโดยความหมายของมันเนี่ยคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อถึงจะเป็นจำนวนกันเป็นจำนวนมากนะครับ และครอบคลุมไปทั่วโลกนะครับทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลและส่งผ่านข้อมูลระหว่างกันได้นะครับ ให้นักเรียนนึกภาพตามครูนะครับ นักเรียนนึกถึงพวกใยแมงมุมเนาะใยแมงมุมที่มันมีการสร้างแล้วมันมีแต่ละจุดแต่ละจุดที่มีเส้นตรงเชื่อมโยงถึงกันเนาะนะครับ โดยอินเทอร์เน็ตก็จะเหมือนกันกับใยแมงมุมนั่นแหละ ก็คือทั่วทั้งโลกเนี่ยถูกเชื่อมไว้ด้วยเส้นแต่ละเส้นที่ถึงกันนะครับ โดยที่ไอ้เส้นที่ครูพูดเนี่ยก็อาจจะมีทั้งแบบที่เรามองเห็นได้ ก็คือแบบเป็นสายเหมือนสายไฟนะนะครับหรือแม้กระทั่งแบบไร้สายก็คือแบบในอากาศที่เราใช้รับส่งข้อมูลกันผ่าน Wi-Fi นะฮะนี่คือลักษณะของอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้มาดูบริการบนอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะครับ บริการบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายตามวิดีโอที่คุณครูกำลังเปิดนะครับ การให้บริการบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับนะการให้บริการบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับมันมีหลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างมากนะครับ มาดูกันก่อนว่าอย่างที่1เนี่ยมันคืออะไรนะครับ อย่างที่ 1 คือการรับส่งอีเมลนะครับ อาจจะเป็นเรื่องไกลตัวนักเรียนนิดนึง เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนักเรียนก็ไม่ค่อยได้ใช้ไอตัวไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลกันสักเท่าไหร่นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะไปใช้กันพวกอะไรอะโซเชียลใช่ไหมฮะแชทนะครับไลน์นะฮะเพราะว่ามันสะดวกสบายกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าใช้อีเมลเนี่ยมันก็ต้องมาพิมพ์ข้อความนะครับ แล้วก็หาชื่อที่อยู่ผู้รับนะผู้รับต้องมีอีเมลใช่ไหมฮะ นะถึงจะรับส่งกันได้นะครับ อันนี้คือลักษณะของบริการบนอินเทอร์เน็ต แต่ในปัจจุบันเนี่ยทางการนะฮะไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ๆ หรือว่าบุคคลที่เขามีชื่อเสียง หรือแม้กระทั่ง รัฐมนตรีหน่วยงานต่างๆนะครับ ในระบบราชการเนี่ยนะครับ ก็ยังใช้ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล อยู่ เพราะว่ามันถือว่าเป็นทางการมากกว่าการใช้ พิมพ์ข้อความผ่าน LINE หรือว่า Facebook นะครับ อันนี้คือลักษณะของบริการบนอินเทอร์เน็ต ทีนี้มาดูอย่างที่2นะครับ อย่างที่2เนี่ยบริการบนอินเทอร์เน็ตแบบที่2เนี่ยนะครับ ก็คือการ รับส่งข้อมูลนะครับ อันนี้มาดูภาพนะฮะ การโอนถ่ายข้อมูลหรือการรับส่งข้อมูลเนี่ยครับคำว่าข้อมูลก็คือ แป๊บนึงนะ มันเร็วไปนิดนึงขอโทษที การรับส่งข้อมูลเนี่ยอาจจะเป็นพวก วิดีโอ นะฮะ เพลง รูปภาพ หรือข้อความอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะ มันก็จะมีการรับส่งข้อมูลนะครับ เราเรียกมันว่า File Transfer Protocol นะครับนะฮะ การรับส่งข้อมูลเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของข้อมูลก่อนนะครับ เหมือนเราเดินทาง เหมือนเราซื้อของอะนะครับ มันก็จะมีผู้ส่งใช่ไหมฮะ แล้วก็มีผู้รับนะฮะ คนที่พาของมาส่งให้เราก็คือพวก อะไรอะไปรษณีย์หรือเคอรี่หรือว่าแฟกซ์ใช่ไหมฮะนะครับ การโอนถ่ายข้อมูลเนี่ย นะครับ แน่นอนนะครับ มันก็จะมีการดาวน์โหลด นักเรียนเคยเห็นคำว่าดาวน์โหลดเนาะ ดาวน์โหลด D O W N L O A D นะครับ นะนี่คือดาวน์โหลด ดาวน์โหลดก็คือการดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเข้ามาสู่เครื่องของเรา นะครับ ดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาสู่เครื่องของเรา เหมือนเราโหลดภาพจาก Google เหมือนเราโหลดเพลงจาก Google พวกเนี้ยนะครับ ถือว่าเป็นการดาวน์โหลดนะครับ มีอันนึงเขาเรียกว่าการอัปโหลดนะครับ การอัปโหลดก็คือการเอาข้อมูลจากเครื่องของเราเนี่ยในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย นะครับ ส่งขึ้นไปที่ อินเทอร์เน็ต เหมือนเราถ่าย TikTok เราถ่าย TikTok เราใช้มือถือเราถ่ายใช่ไหมฮะ พอถ่ายเสร็จปุ๊บเราอยากเอาเข้าไปที่เว็บ TikTok ใช่ไหม นะครับ เราก็ต้องอัพขึ้นไปนะครับ ไอ้นี่เขาเรียกว่าการอัปโหลดนะฮะ แต่ถ้าเราจะดาวน์โหลด อย่างเช่นวิดีโอบน TikTok ลงมาเครื่องเราเนี่ยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าการดาวน์โหลด มันจะต่างกันนิดนึงนะฮะ เพราะฉะนั้นจำให้ดีนิดนึงนะครับ นะฮะ หัวข้อนี้ก็จะมีหลักๆอยู่2คำที่นักเรียนต้องจำก็คือดาวน์โหลดกับอัปโหลด ดาวน์โหลดก็คือการดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเข้ามาสู่เครื่องของเรานะครับ ส่วนอัปโหลดก็คือการเอาข้อมูลในเครื่องของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์มือถือหรือว่า ในคอมพิวเตอร์เนี่ยขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่คือการ รับส่งข้อมูลนะครับ มาดูหัวข้อที่3นะครับ หัวข้อที่3เนี่ยจะเป็นหัวข้อการสืบค้นข้อมูลนะครับ หัวข้อที่ 3 การสืบค้นข้อมูลเนี่ยหรือในลักษณะของหน้าเว็บไซต์นะครับ นักเรียนก็น่าจะเคยเข้าไปหน้าเว็บไซต์ของ Facebook เนาะนะครับ ก่อนที่จะเจอคำว่า Facebook เนี่ยมันจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า World Wide Web นะฮะ แต่จริงๆแล้วปัจจุบันหนูไม่ค่อยได้ใช้ นักเรียนไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเปิดจากแอปพลิเคชันเลยใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วแอปพลิเคชันก็สร้างมาจากตัว World Wide Web นี่แหละฮะนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า World Wide Web นะครับ World Wide Web ก็คือลักษณะของข้อมูลที่สืบค้นได้จะเป็นเอกสาร ก็คือเป็นหน้าเว็บนะฮะที่สร้างด้วยภาษา HTML อาจจะเรื่องไกลตัวเรานิดนึงเนาะนะครับ แต่เว็บไซต์ส่วนใหญ่ทั้งโลกเนี่ยจะใช้เป็นภาษา HTML นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในหน้าเว็บไซต์เนี่ยจะขึ้นต้นด้วย World Wide Web แม้กระทั่ง Google นะถ้านักเรียนจะเข้าเว็บไซต์ Google เนี่ยนักเรียนก็ต้องพิมพ์ www dot dot ก็คือจุดใช่ไหมฮะ แล้วก็ตามด้วย google แล้วตามด้วย .com com อันนี้คือการเข้าเว็บไซต์นะครับ มาดูในเรื่องที่ 4 บริการที่ 4 นะครับ บริการบนอินเทอร์เน็ตอันที่ 4 ก็คือการสนทนานะครับ คือการสนทนาผ่านพวกเครือข่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Line พวก Facebook นะฮะ Messenger อะไรพวกนี้นะครับ ถือว่าเป็นการใช้งานบนอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นนะครับนะถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ใช้งานไม่ได้ ไอ้ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยต้องมีอินเทอร์เน็ตถูกไหมฮะนะครับนี่มาดูบริการที่5นะครับ บริการที่ 5 ก็คือการใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของสื่อสังคมออนไลน์นะครับ หรือชุมชนออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นพวก Facebook Twitter อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวของนักเรียนเนาะนักเรียนน่าจะใช้กันทุกคน แต่จริงๆแล้วบริการบนอินเทอร์เน็ตไม่ได้มีแค่นี้นะ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นการสั่งงานอุปกรณ์ไฟฟ้านักเรียนจะเคยเห็นว่าสั่งแอร์ผ่านสมาร์ทโฟนใช่ไหมเปิดปิดแอร์ผ่านสมาร์ทโฟน หรือเปิดปิดปั๊มน้ำรดผักรดทำเกษตรกรผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะนะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นบริการอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการบนอินเทอร์เน็ตนะฮะอันนี้ก็คือหัวข้อแรกนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้เดี๋ยวนักเรียนก็ติดตามหัวข้อถัดไปนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อย่อยนะครับ ในเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ติดตาม